สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Mirage เครื่อง 1.2 GLS นะคะเกียร์ออโต้ปี 2014 รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านท้ายของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถพับเบาะวางของวางสัมภาระได้เลยนะคะ นี่พับเบาะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่พับเบาะวางราบวางของได้เลยนะคะ ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์มีให้พร้อมเลยนะคะ ขึ้นไม่ได้ นี่นะคะยางอะไหล่มีให้พร้อมเลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือมีให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ เริ่มกันที่กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้างสามารถปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะ เป็นเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ Mitsubishi Mirage เครื่อง 1.2 GLS เกียร์ออโต้ปี 2014 คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ 129,000 บาท คันนี้จัดโปรโมชั่นให้พิเศษเลย ผ่อนได้นานสูงสุด 72 งวดนะคะ งวดละประมาณ 3 ใบเทาเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็นไลน์แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ